ว่ากันว่าโปรแกรมไลฟ์แพงจริงไหม เหตุผลที่เราจะต้องเสียเงินแพงให้กับโปรแกรมไลฟ์นะครับ มันมีเหตุผลอยู่นิดนึงก็คือว่าเพื่อให้นักพัฒนาโปรแกรมตัวนั้นนะครับเขาพัฒนาโปรแกรมให้เราใช้งานได้เสถียรหรือว่าใช้งานได้เกิดข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะครับ หลาย ๆ โปรแกรมเนี่ยที่ไม่มีนักพัฒนา มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อคนใช้งานเหมือนกันนะ เวลาที่เราอยากจะทำไลฟ์เนี่ยเราก็อยากได้โปรแกรมไลฟ์ที่มันเสถียรหรือว่าทำงานได้นิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าตอนเนี้ยผมอยากจะไลฟ์วันนี้ตอนนี้เลยนะครับ อารมณ์มันมาแล้ว แต่โปรแกรมเนี่ยนะครับเกิดความผิดพลาด โปรแกรมมีความไม่เสถียรนะครับ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับทำให้เราไลฟ์ในตอนนั้นไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้เราเสียอารมณ์ในตอนไลฟ์ไปนะครับ เพราะนั้นการเสียเงินให้กับโปรแกรมไลฟ์ผมเชื่อเลยว่ามันมีประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วการที่เราจะทำไลฟ์แบบมืออาชีพนะครับ การที่เราไม่ว่าเราจะทำไลฟ์เพื่อขายของทำไลฟ์เพื่อสอนหรือไลฟ์เพื่อการค้าอย่างอื่นนะครับ ผมมองว่าตรงนี้คือความใส่ใจของเรา ลองนึกกลับกันนะครับ ถ้าเราจะต้องมานั่งพัฒนาโปรแกรมไลฟ์เองเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินเยอะกว่านั้นนะครับ เราแค่เสียเงินในหลักร้อยหรือว่าหลักพัน แต่เราได้ความเสถียร เราได้ความสบายใจ เราได้ความสะดวกสบายตรงนั้นมานะครับ ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากกว่าที่จะมองว่ามันราคาแพงหรือราคาถูกครับ การไลฟ์เนี่ยนะครับมันควรจะเกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราไลฟ์ได้แบบ smooth ไลฟ์ได้แบบลื่นไลฟ์ได้แบบต่อเนื่องนะครับไลฟ์ได้แบบเออไลฟ์แบบน่าดูนะครับ มันก็จะทำให้คนที่ติดตามเรานะครับสบายใจไปด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูก็สบายใจ คนที่ไลฟ์อยู่ก็สบายใจด้วย มันไม่มีข้อกังวลนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ get กับเรื่องนี้นะครับ เวลาที่เราต้องเสียเงินรายเดือนให้กับโปรแกรมอะไรบางโปรแกรม เราเสียไปเพื่อที่เราจะได้รับอะไรบางอย่างกลับมานะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ